Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
มา
ผม
อะอะไรทรงผมอะไรทรงผม
อ่าครับผมไม่เป็นไรครับ
เอาใครที่ดูไลฟ์อยู่นะ น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเราอยู่กับใครนะครับผม ตอนนี้เราอยู่จริงๆ สมาชิกก็มี ห้า คนแต่ตอนนี้เราอยู่กับ
ค่ะ
สี่ หนุ่มนะครับ เอสบี
ใช่
ไฟว์ ครับผมเย้
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เย
ผม
้
เอาทักทายทางกล้องด้วยนะฮะ Facebook Live ของเรานะฮะ
ผมผมยุ่งมากเลยครับทุกคน
เออ
อยากให้ทักทายแนะนำตัวค่ะ
ครับ
ได
เสียงใครเป็น้ใครอะไรยังไงบ้าง
ครับ อ่าเริ่มจาก
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา
เอสบีไฟ
เอส บีไฟ
ว์
ค่ะ
ครับ
ใครบ้างอะไรยังไงบ้าง
ครับ
สวัสดีครับผมคิมอน SBFIVE ครับผม
สวัสดีครับผมเต้ SBFIVE ครับ
ผมคอปเตอร์ SBFIVE ครับ
สวัสดีครับผมบาส SBFIVE ครับ
ครับ
หายไปหนึ่ง
เกือบจะสวัสดีคนละ
พี่ตีครับ
เออ
สวัส
ตีตีหายไป ตีดอทเข้าไปหน่อย
โอ้โห อันนี้ไม่ตีเลยเนี่ยนะฮะ
อ่าค่ะ
เออ อันนี้เป็นป้าเลยนะฮะ ก็วันนี้มาสี่หนุ่มนะครับ
ค่ะ
ถูก
ทักทาย
อืม
ต้องครับ
ชาวเมโลเก้าเจ็ดห้า
ครับ
นะครับผมมาพร้อมกับแบบสีสดใสเลย
ครับ
อืม
ในวันนี้นะครับผม
อีกหนึ่งหนุ่มหายไปไหน ตีหายไปไหนคะ
เออหายไปไหนฮะ
ก็ติดภารกิจถ่ายละครอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ติดงาน
อ๋
ครับผม
ผม ใช
อโอเค
่
แต่ละคนใส่เสื้อมาสีชัดเจนมาก
ฮะ
เห็นบอกว่าบอก
อืม
ครับ
character ด้วย
อืม
ใช่
ไล่ๆหน่อยซิแต่ละสียังไง
คือคอนเซปต์เนี่ยเป็นชุดคอนเซปต์ของอ่าเพลงซิงเกิลใหม่ของเรา
อืม
อืม
ก็คือชายในฝัน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็ตีความว่าชายในฝันเนี่ย ก็เรามี ห้า คน ห้า หนุ่มพอดี
อืม
ไม่งั้นเนี่ยเราก็
อืม
อ่า
จะเป็น ห้า หนุ่มของ ห้า ชายในฝันในแต่ละ
อื
อ่
คาแรคเตอร์
อ๋
ม
ก็เลยแต่ง
า
อ
ตัวตามสีต่างๆของคาแรคเตอร์ อย่างของผมเองผมก็จะเป็นแบบว่าคล่องแคล่วว่องไวร้อนแรงหน่อยก็จะเป็นสีแดง
ค่ะ อ่า
ร้อนแรง
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายร้อนแรง
ใช
ผมใจเย็นเหมือน่น้ำครับ
อ๋
อ๋อ เย็นเหมือนน้ำ
ใช่ สุภ
อ
คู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 
าพ
คูคู
ใช่ครับผม
ฮะ
ส่วนผมก
ชุ่มชื้นเห็มือนต้นไม้
ครับผม
เขียว
เขียวครับผม
ฟอกอากาศเหรอหรืออะไร
สายเขียวครับผมอยู่กับผม
สาย
ใช่
ก็จะผ่อน
เขียว
เหี้ย
คลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายเขียวนี่เป็นยังไง
ฮะฮะฮะ
เอ่อหมายถึงว่าเป็นคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีครับ
อ่า
ชอบ
ผม
ชอบ
ธรรมชาติ
ธรรมช
อ่า
ชอบธรรมชาติครับ
าติ
ครับ
ดีนะแก้ทันอ่ะอืม
เออเออเออ
อืม
ค่ะ
ฮะ
เป็นมุมิ
อ่าปาล์มครับ
อ่าครับ
โดนบังคับครับโดนบังคับ
ฮะ
ไม่ก็เป็นสาย
หน้าหวานหน้าหวาน
ใส่หวาน
หวานหวาน
เออ
ครับ
อยู่ด้วยแล้วหวานเลย
ประมาณนี้ครับ
ครับ
เออเอาใส่หวาน
ประมาณนี้หวาน
ครับ
หวาน
หวานครับ
อ่า
อ้าวแล้วอีกหนึ่งสีนะฮะ
ค่ะ
สี
สี
เหลือง
เหลือง
เหลืองครับอันนั้นเป็นแบบสี
นี่เหรอครับ
ตี
สัจธรรมครับผม
น่ารักมากครับ
อ๋อสัจธรรมเอา
อ๋อเขาว่าเขาชอบสวดมนต์
ไม่ใช่
บวชเลย
เพราะตีชอบสวดมนต์
ศึกแล้วเขาศึกแล้วครับพอดีเพิ่ง
อ๋อ
โชค
เพิ่งศึกมาครับ
อ๋อ
โชคดีมาก
อ๋อ
อืม
ที่มากันแค่สี่คน
ค่ะ
ครับ
คือถ้ามาห้าคนเนี่ยผมต่อแถวแปลงร่างแล้วนะครับผม
เพราะ
อ๋อ
ขบวนการห้าสี
เออเออทู
อ๋อ
ใช่
เรนเจอร์
ใช่
นี่พูดมาไม่รู้อะไรเรื่องจริงเรื่องเล่นอะไรนะงงไปหมด
เออ เอาวันนี้วันนี้สี่หนุ่มแล้วกันเป็นตัวแทน
ครับผม
ค่ะ
จริงมีห้าหนุ่มนะฮะวันนี้มาฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
เพลงนี้มีชื่อว่า
ชายในฝัน
ภายในฝัน
เออทำไมอ่ะทำไมชายในฝันอ่ะ
เออจริงๆแล้วมันเป็นซิงเกิล
ตกใจเลยผม
Original by เอ็กซ์ แอล Step ครับผม
ครับ
ค่ะ
อย่า
คือถ้าสมมุติว่าใครเกิดทันแบบว่าอยู่โหยุค เก้าสิบ เนี่ยครับมันก็จะมีเพลงหนึ่งชื่อเพลงของ
อืม
อืม
ว่าชายในฝันของ เอ็กซ์ แอล Step ที่เป็นเพลงฮิตในยุคนั้นเลยแล้ว
ครับ
อ่า
ก็
อืม
ดังมากๆ
ครับ
ฮะ
แล้วก็ทีเนี้ยเราได้ร่วมงานกับพี่ เอ เอ็กซ์ แอล Step ก็
อืม
ค่ะ
คือในซิงเกิลที่แล้ว
อืม
Candy Crush
ค่ะ
ครับ
พี่เอเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงของเรา
อ๋
อืม
แล้วคราวนี้พอเรามาทำงานร่วมกันเราก็เกิดความคลิกกัน
อ ฮะ
ในเรื่องของดนตรีอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจยก
อืม
เพลงชายในฝันเนี่ยมา remaster ใหม่ให้กับพวก
ให้
ค่ะ
เรา SBFIVE เป็นคนถ่ายทอดครับผม
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
แล้วการถ่ายทอดของเราเนี่ยเราเราตอนอัดเรานึกภาพว่าแบบว่าชายในฝันตามสไตล์เราไหมหรือว่าเรามีภาพไงในหัวไหม
ใช่ คือจริงๆแล้วอ่ะเราอิงพยายามอิงจาก
อืม
feeling เดิมจากเวอร์ชัน
ครับ
original เพราะว่า original เนี่ยมันมีเสน่ห์บางอย่างตั้งแต่ยุคนั้น
อ
อืม
ที่เราฟังตอนเนี้ยณปัจจุบันถ้าเราหวนกลับไปฟังเวอร์ชันนั้นอ่ะ
ืม
อืม
เราก็ยังรู้สึกว่าเพลงเวอร์ชันนั้นอ่ะมันยังมีความแบบทันสมัยอยู่ร่วมสมัยอยู่
อืม
แล้วก็
อืม
อ่า
มีความแบบ funk มี groove มีเสน่ห์บางอย่างที่
อืม
อืม
หลายๆหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆยุคสมัยหาไม่ได้
คือเหมือนแบบ
ค่ะ
ครับ
ว่าผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วแต่เรา
เออ
ครับ
ฟังตอนเนี้ยยังใหม่สำหรับเราอยู่เลยอะไรเงี้ย
เอ
เออ
ใช่ครับ
อ
ในสมัยนั้นก็คงล้ำมากครับ
เนื้อเป็นอาร์
อ่าฮะ
แอนด์ บี ยุคนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับแบบมี
ใช่
เป็นแบบฮิปฮ
เออ
มีแรปมีอะไรด้วยอะไรเงี้ย
อปอะไรเงี้ย
เออใช่
เราก็เลยหยิบเสน่ห์จากตรงนั้นอะมา blend กับความเป็น SBFIVE ความสนุกสนานความสนของเรา
ใช่
ใ
ครับ
ค่ะ
ห้มันมี groove ที่ดูแปลกใหม่ มีความเป็นฮิปฮอปเข้าไปมากขึ้นอะไร
อ
อ่
เงี้ย
ืมอ่ะพูดถึงฮิปฮอปมีท่อนแรปด้วย
า อ๋อ
นี่
ใช่
ใช่
เลย
ไหมอ่ามีท่อนแรป
ครับผม คือจริงๆแล้วอะท่อนแรปของเพลงเนี้ยจะเป็นท่อนแรปที่เราก็หยิบยกมาจากตัว
แรปเปอร์
original เลยนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนกับ hype man แบบเป็นแบบคนแบบแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบพวกแบบคนผิวสีอะแล้วก็แบบ
ผิวสีผิวสี
อืม
พูดแบบเยอะเออเออ
อ่
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย ซึ่งจะ
า
อืม
ดูเป็นโอ s คูลมากๆเลย ซึ่งมันเท่มากๆเลยอยู่แล้วเราก็เลยรักษา
ครับ
feeling ตรงนี้ไว้อยู่ แล้วก็หยิบ
ค่ะ
อืม
มาใส่ในเพลงเวอร์ชันนี้ด้วยเหมือนกันครับ
อื
ครับนะฮะเออ
ม ก็คือเป็นความเป็นสไตล์เราแต่ก็มีแรปเข้ามาด้วย
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ใครเป็นคนแรปบ้างหรือแรปกันทุกคน
เนี่ยน้องเขียวเนี่ยนะครับแรป
แรปว่า เอาสักหน่อยสักหน่อยได้ไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิด
อ๋อน้องเขียว
อืม
โอเคครับผม <coughs> To the world's getting crazy,
นึงนิดนึงนิดนึง
เอ๊ะ
but for sure you gotta have me.
แน่
The kind of man that you dream of, wish you want him to be.
From the hip hop
Yeah.
Coming here for you, baby,
with the low up
with the love that endless.
X L M five
Open up your eye, touch my heart and feel the beat from me.
เอ
โอ้โห
Yeah.
อ
ย
ฮะ
ใคร
ข้างหลังข้างหลังนี่ถือว่าทำงานหนักนะฮะเย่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 
ใช่ ใช่
แย่เนี่ย
แล้วก็อะจุอะจุ
ผมซ้อมนานมากเลยนะ
กว่ากว่าจะลงจังหวะนี่สี่วันนะฮะ
อืม
โอ้ยอยากได้ป้ายไฟเลยอะตอนนี้เราต้องชูป้ายไฟแล้วแหละเราใกล้จะชูป้ายไฟ
เออเออ อืม
เนี่ยนะปาก
เลยนะคะ
ครับ
ซอยผมเห็นมีร้านทำรับทำป้ายไฟอยู่เลย
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อฮะ
เฮ้ยเขาพูดเล่นเขาพูดเล่น
พี่พี่ พี่พูดเล่น
อ๋อเหรอ
เขาพูดเล่น
พี่พูดเล่น
อ๋อผมก็จะ
เดี๋ยวพี่
เออ
แนะนำไง
หาแอปในโทรศัพท์เนาะ
จริงจังเป็นคนเขาเป็น
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
คนจริงจังครับ
อ๋อจริงจัง
ไม่ใช่ใช่
ใช่
จริงจังทุกเรื่องฮะ
อืม
พี่ว่าไม่ใช่พี่ว่าไม่จริง
เอาพูดถึงชายในฝัน
ครับ
ค่ะ
เราให้นิยามของตัวเองดีกว่าคนละสามคำ
อืม
อ่ะ
อืม
นะฮะชายในฝันในแบบของเราอ่ะสามคำมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนชายในฝันในแบบของเรา
ชายในไม่ตัวเรา
ไม่ไม่แบบแบบที่เราเป็น
แบบที่เราเป็น
อ่ะแบบที่เราเป็นน่ะเออ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
โอเคโอเค
เราเป็นชายในฝันแบบไหน
ในแบบของเราอ่ะ
โอ้โห
เออ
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 คือ
สามคำ
สามคำในการอวย
ของผมอ่ะ
ใช่
ตัวเอง
เขียวจังเลยอะไรเงี้ย
อ่
อ่า
นี่ตัวอย่าง
า
อ๋อ
ตัวอย่าง
อ่าอ่าอ่า
อร่อยนะเออ
เออ
อืม
อ่ะคิดกันใหญ่คิดกันใหญ่
เอ
เฮ้ยผมได้ก่อนเลยผม
อ
เอานามา
ตัวตัวจริง
มา
leader เขาเป็น leader
มาค่ะมา
ครับ
หืม
ร้อนแรงมาก
หน้
อ่
นี่
าสีแดง
า
ฝันไปเถอะ
เออ
อ่า
ทำไม
ฮะ
หมายความว่าไงอ่ะสีฟ้าฝัน
ฮะ
ชายใน
ไปเถอะ
มีความฝันนะฝันไป
ฝันไง
อ๋อ
อ๋
เถอะเ
อ๋ออ๋อ
อ๋อเพราะความฝันเนี่ยมัน
ออ
อ
อาจจะเป็นจริงขึ้นสักวันหนึ่งโอ
ใช่อย่าหยุดฝันนั่นเอ้ง
โอเค
มามาแปลกมาแปลกมา
ครับครับ
เออ
แปลก
ผมคิดเมื่อกี้แหละผมไปต่อให้ดู
ค่ะน้อง น้องเขียวของเรา
น้องเขียวเหรอครับผม น้องเขียว พาเธอหาย
ทำไมเรามา
คุณที่จะ
ทำไมคุณมาแนวนี้ตลอดเลยอ่ะ
แม่
หมายถึงว่าแบบว่าพาเธอหายเหมือนแบบอยู่กับฉันแล้วแบบหายขึ้น
ฮ่าฮ่า
ใช
สวรรค์ไปด้วยกัน
อ่
บางที
อะไรเงี้ย
ื
คนเราเวลา
ดูแลกัน
ม
จะคบชายในฝันสักคนก็อาจจะ
ไป
ครับ
อยากคบคนแล้วมีอนาคตที่ดีขึ้นไฮขึ้น
อ่า
เพราะว่าคอปเตอร์เนี่ยบ้านเขาทำธุรกิจนะครับผม
ครับ
ใช่
รวยมีธุรกิจบ้านบ้านบ้านรวยเพราะงั้นเนี่ย
ครับครับ
คาไม้
คบเขาไฮขึ้นแน่นอน
ครับจริงไหมฮะคอปเตอร์
คาไม้ครับสีเขียว
เออตั้งแต่เจอโควิดก็ไม่จริงแล้ว
เรียกได้ว่าแก้ให้เพื่อนได้ดีดูดีขึ้นเลย
เออ
ใช่ครับ
เออ
นะคะตกลงไฮแบบไหนนะ
ฮะ
ก็ร่ำรวยขึ้นครับผมแบบชีวิต
อ่า
ครับ
ใช่
high class ขึ้น
ชีวิตครับผม
ดูแลได้ดูแล
หายแน่ๆ
happy
ได้
เพราะเอาไม้มาทำเป็นบันไดครับผม
อ๋ออ๋อ
ถูกต้องครับผม
ปีนขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ
บ้านเขาขายไม้ไงครับ
ยอด
อ๋ออ๋อขายไม้
บ้าขายไม้
ใช่ครับผม
อ่าฮะฮะ
ไม้อะไรอ่ะ
มันจิ้มฟันฮะ
ไม้พยุง
อ๋อไม่ อ๋อเหรอไม้จิ้มฟันเหรอ
นะฮะ
ไม่ใช่ครับผมบ้านเธอคือทำเกี่ยวกับไม้แปรรูป
ไม่ใช่
พี่ก็แซวไปเรื่อยพี่พี่พี่
พี่เขาเชื่อหมดเลย
อ่าฮะ
พี่ไม่เชื่ออะไรเราสี่คนละอ่ะ
ใช่
โอเคครับผม
ครับพาเธอไฮไปละบาทฮะ
บาสล่ะ
ภาระภาระตกที่น้อง
ฝันเป็นจริงครับ
นี่
เอ้
น่
ย
เพราะวันนี้ทุกคนได้ฟังเพลง
า
จบสวยจริงๆเลยคนนี้
ชายในฝันแล้วก็ฝันก็จะเป็นจริงเพราะมีพวกเราเป็นชายในฝันของทุกคนนะครับ
อื มเน่
อืม
พี่ฝันเป็นจริงบ่อยมากบัส
เป็นยังไง
ตอนประมาณตีสี่พี่จำได้พี่ฝันว่าพี่เข้าห้องน้ำ
เอ้ย
เป็นจริงทุกเช้าเลย
พี่ว่าพี่ว่าเราชัดมากเลย
อ๋อ
หมายถึงฉี่ราดใส่
เออ
ทุกวันนี้ยังไม่เลิก
เตียง
อ๋ออ๋อ
ใส่แพมเพิร์สเลยนะฮะเนี่ย
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ใช่เพราะว่าฝันชอบฝันตอนตีสี่ว่าเข้าห้องน้ำแต่นอนตัวเองนอนอยู่ไง
อ๋อ
ฮะ
อ๋อพี่นึกว่าเราเล่นสควอตจริงคือใส่แพมเพิร์สมาเหรอ
ก็เปียกตลอด
ครับครับผมอันเนี้ยไปกันละ
ไม่ครับ ที่ที่มีดูมีก้นใช่ไหมแพมเพิร์สครับแพมเพิร์ส
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ฮะฮะฮะ
แล้วเราเกี่ยวอะไรกับเพลงเราตอนนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออฮะอัน
ออกทะเลแล้ว
อ่ะอ่ะ
นี้คือนิยามของเขานิยามของเขา
กลับมากลับมาเรื่อง
โอเคโอเค
เออ
เอ็ม วีบ้างจะได้ดูเอ็ม
โอเค ครับผม
วี กันเมื่อไหร่
ฝันเป็นจริงครับ
ครับ ไม่ใช่พูดไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
แล้ว
เดี๋ยว
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
บาสพี่
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
เปลี่ยนเรื่อง
พี่ถามถึง เอ็มวีถาม
ผ่านไปแล้ว
บาสติดอยู่กับภาพ
ถึงเอ็ม วีอ๋อ
มุกไงมุกไง
อ่
อ๋อ
โอเค
วันที่
มุก
า
เก้าครับวันที่
เอาเลยมั้ง
วัน
เก้า
อันนี้เก้าครับผม
ที่เก้านี้ฮะเราจะเปิดตัว เอ็ม วี อย่างเป็นทางการนะครับเราก็ต้องมีงานเปิดตัวกันจริงจังสร
ค่ะ
อืม
นังกัจฉามิด้วย
ครับ
ที่
นะครับผม
ที่ที่มาบุญครองครับผมใน
ที่ไหน
เออ
งาน Idol Exchange นะครับผมซึ่งก็เป็นงานรวมศิลปินไอดอลมากมายซึ่ง
อืม
SBFIVE ก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่ไป
หนึ่งในนั้น
นะ
ครับ
ร่วมงานนี้นะครับ
ใช่
แล้วเราก็จะ
อืม
โอ้โห
นำ เอ็ม วี ของเพลงนี้แหละไปเปิดตัวในวันนั้น
มาเจอกันได้นะครับสำหรับคนที่คิดถึง
อืม
SBFIVE แล้วบอกว่า เอสบี
ค่ะ
ไฟว์ วงแตกให้มาดูวงเอ้ยให้มาดูที่งานนี้ครับเพราะว่ามากันห้าคนครบนะครับผม
ใช่ ถูก
ใช่ครับ
สรุปแตกหรือไม่แตก
ประกาศจบการศึกษางานนี้แหละครับ
อ่า ไม่แตกครับผมไม่แตก
ไม่ใช่ ไม่แตก
เออ
อ่า
เออให้ไปให้ไป
อ่า
พอดีพอดีพอดีมีคน
รักกัน
รัก
เออ
เขาแซวบ่อยอะไร
กัน
อ่าเออ
เงี้ยครับก็เลยบอกว่า
อืม
ไม่คือคือปกติเราจะทำงานแล้วก็แยกแบบเหมือนกับแยกไปทำแยกไปทำแล้ว
มีรวมมีแยก
ค่ะ
บางคนออกงานกันสามคน
อืม
อืม
บ้างสี่คนบ้างเขาคิด
ครับ
อืม
อืม
ว่าเฮ้ยวงแตกหรือเปล่า
เอ
ค่ะ
คือคือมันอาจจะแปลกสำหรับการเป็นศิลปินวงเพราะ
อ
ถูก
ใช
ปกติวงก็จะไปด้
ต้องครับ
่
วยกันตลอดใช่ไหมแต่เราเองอะเราเราไม่ได้มี
ครับ
มีแบบหลาย part
หน้าที่แค่
อืม
แค่เป็นศิลปินร้องเพลงอย่างเดียว
เราทำ
ค่ะ
เรามีงานแสดงด้วย
ถ่ายละครใช่
อ๋อ
ซึ่งบางคนก็ไม่ได้แสดงเรื่องเดียวกันไงฮะไม่แสดงสองคนสามคนอย่างเงี้ยกรณีอย่างพี่ตีไงที่แสดงอยู่
อืม ครับ อ่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็
อะไรเงี้ย
อ่ะประมาณนี้ครับ
ไปถ่ายติดถ่ายอยู่อะไรเงี้ย
ใช่พวกเราไม่ได้แสดงกัน
เออ
ทุกครั้งที่เวลาแบบมีคนแยกไปทำก็จะบอกเข้าใจว่าเอ้ยหรือมีอะไรหรือ
ตีแสดงอยู่คนเดียว
อ
เปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมืแล้ว
ใช่จริงๆมันเป็น
มอืม
ก็จะคิด
part หนึ่ง
เอาสรุปเลยนะวงนี้งานเยอะค่ะคุณผู้ฟัง
เอ๊
เย
เนี่ยครับผม
้
โอ้นี่งานเยอะอ่ะพูดถึงเรื่องงานตอนนี้แน่นอนในบทบาทของการเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผลงานมีอะไรให้ได้ติดตาม
ครับผม ครับ
โอ้
กันบ้าง
โห
โหปีนี้มีทั้ง
ตอนนี้ตอนนี้
อ่า
อืม
ละครนะ
หนัง
อ่า
อืม
ซีรีส์
ครับ
ครับ
ละคร
ครับ
เพลง
เพลง
อ่า
คือทุกแขนงครับ
อืม
มี
ค่ะ
อืม
มีมีมา
ทุกคะแนน
อะไรอย่าง
เรื่อยๆครับเพราะว่าเอ่อผมเก่งครับผม
ใช่
<laughs> ล่าสุดนี่มีงานอัปเดตใหม่ด้วยนะฮะ
เออ ฮะฮะ
เมื่อกี้นี้เลยนะฮะ
อะไรฮะ
พี่เขาก็ใส่หัวแล้ว
จะได้เป็นจะได้เป็นดีเจที่มันโลกเก้าเจ็ดห้า
งานอะไรฮะ ครับ
เออโทษโทษเออ
ใช่ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแย่งงานพี่เขาเหรอ
ในช่วงเวลาช่วงประมาณสี่โมง
เออแป๊บหนึ่ง
สี่โมง
พี่เขาปิด
ไม่
ถึงกี่โมงถึง
ไมค์แล้ว
ไม่
กี่โมงฮะ
ถึงกี่หกโมงก็ได้
เอาโมง <laughs> ก็ได้ก็ได้
กี่โมง
ช่วงเวลานี้เลย
ด้วย
ผมไม่รู้
นะประมาณสี่โมงเนี่ยสี่โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันพุธด้วย
ช่วงเวลานี้แหละ เนี่ย
อ่
เออ
โทษนะไม่น้องนี่ปิดตรงไหนอะ
า ปิด
งานพวกพี่น้อยอยู่แล้วปล่อยพวกพี่ไปเถอะ
เออ เออ
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วกันให้ทุกคนฝากเข้า
ฮะ
ครับ
เพลงเลยนะคะให้ฝากเพลงนี้ผลงานเพลง
ครับผม
มาฮะ
นี้หน่อยแล้วก็
เข้าครับ
เรา อะไรนะบาส
ไม่
ไม่ไม่มีอะไรครับ
ไม่
ครับน้องละเมอครับละเมอ
น้องเขาลอยนิดนึง
น้องก็ลอง
ละเมอละเมอ สมเขาเรียกอะไรนะสมศักดิ์ศรีที่แฟนคลับพูดถึงจริง
เอ้
อืม
นะคะ
ย
ในทางที่ดีเหรอครับ
ไม่ดี
เขาบอกว่ามึนใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมเป็น
โอเคครับ
มึนใจมึน
เป็นเหมือนเป็นเหมือนเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ถึงน้อยสี่ขวบสี่
เออ
อ่า
ขวบ
เออ
ฮะ
อ่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก
เอาฝากหน่อยฝาก
ก็
เอาฝากหน่อย
ก็
เพลงหน่อย
ฝากหน่อย
เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับกับเพลงชายในฝันเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ นะครับผมแล้วก็เวอร์ชันของพวกเรา
ค่ะ
SBFIVE นะครับถ้าฟังแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมขอเพลงกันเข้ามาเยอะๆนะครับที่ Mellow เก้าเจ็ดห้า ครับ
ค่ะ
เย
ครับ
เข้าไปแต่ว่าใครอยากฟังอีกทีนึงนะครับผมเราตอนนี้เราก็ปล่อยทุกสตรีมมิ่ง
้
อ๋อแล้วที่สำคัญที่สำคัญเลยเขา
แล้วไงก็ไปดูกันได้
อย่าลืมนะครับ
บอกว่า Mellow เก้าเจ็ดห้าเนี่ยมีชาร์ตเพลงด้วยนะครับผม
เอ
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ย
้
อยากจะฝาก
ย
นี่ผมนั่งมองชาร์ตเพลงอยู่เอ๊ยยังไม่มีชื่อเราสงสัยสัปดาห์หน้าจะเป็นของเราแล้ว
แฟนคลับ
เอ
ล่ะ
เออเรามี
ยังไงก็
อ
ขอ
สัปดาห์
เอาโหวต
เข้ามาเยอะๆ
หน้ามา
โหวตโหวต
ครับขอเข้ามา
แน่นอน
มีชาร์ตเพลงด้วย
เยอะๆฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากแฟนคลับทุกคนนะครับผมขอกันเข้ามาเยอะๆนะ
อืม
ครับ
ครับ
ค่
ผม
ผม
ะ
โอเค
ทุกช่องทางเลยนะหลังไมค์ก็ได้นะคะ
ฮะ
Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ แอท เมโล เก้าเจ็ดห้า ได้หมดเลย
ได้ครับ
ได้หมดเลย
นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆ
ครับ
SBFIVE นะคะน้องบาสคิมมอนเต้คอป
เล
ขอบคุณคร
เตอร์
ขอบคุณมากครับอ่าเดี๋ยวส่งเพลงนี้เลยฮะชายในฝัน
ับครับ
ค่ะ
จาก SBFIVE
Mellow Music Release.